เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจกับกรณีของ ซี อี โอ สาวท่านหนึ่งที่เป็นอดีตภรรยาของแม็ครักแท้ไทยนิยม ประธานบริหารบริษัทรักแท้เอนเตอร์เทนเมนต์ที่มาทวงสิทธิ์ในฐานะของภรรยาหลังจากที่แม็กไปจดทะเบียนสมรสกับผู้ใหญ่บ้านคนดัง โดยเมื่อวาน ซี อี โอ สาวพร้อมทนายได้ยื่นหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดสอบความประพฤติของผู้ใหญ่บ้านล่าสุดทางแม็กได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งหลังจากที่ได้ฟังคำสัมภาษณ์ของทางอดีตภรรยาโดยระบุว่าหลังจากที่ผมได้ดูข่าวเมื่อวานผมขอชี้แจงความจริงตามนี้ครับเพราะตอนนี้เรื่องมันเริ่มเลวร้ายกว่าที่ผมคิด หนึ่ง คุณตั้งใจสร้างกระแสทำให้ผมกับผู้ใหญ่เหมียวโดนด่าจากสังคมทั้งประเทศที่เขาไม่รู้เรื่องด้วย สอง คุณทำให้ผู้ใหญ่ในราชการโดนด่าผ่านคอมเมนต์โดยที่ทุกท่านไม่ได้รับรู้หรือทำผิดอะไรเลย สาม ผมกับผู้ใหญ่เหมียวไม่ได้ทำอะไรผิด เราทำถูกต้องตามกฎหมาย หลักฐานวันที่รู้จักกันก็มีครบ ไม่ได้แอบคบกันมาเป็นปี เหมือนคนอื่นให้ข่าวลอยๆ หลักฐานมีครบว่ารู้จักกันวันไหนไม่ต้องห่วง ฉะนั้นเรื่องเหมียวจะมาคบซ้อนตัดประเด็นนี้ไป สี่ ผมบอกเลยนะ ถึงไม่มีผู้ใหญ่เหมียวเข้ามาในชีวิตผมก็ไม่สามารถกลับไปคืนดีกับคุณได้อีก คุณเองก็รู้ดีว่าคุณทำอะไรกับผมไว้บ้าง ผมไม่ได้ตาบอด ไม่ได้หูหนวก ผมรู้ผมเห็น คุณทำอะไรกับผมไว้บ้าง คุณย่อมรู้ดี สิ่งที่ทำได้คือหน้าที่ของพ่อกับแม่เท่านั้น ห้า คุณเองก็คบและคุยกับแฟนคนใหม่ของคุณไปแล้ว คุณยังส่งภาพมาอวดให้ผมดูอยู่เลย ผมยังแสดงความยินดีกับคุณ คุณลืมแล้วหรอ หก ผมกับคุณเลิกกันตั้งนานแล้วนะ นี่ไม่ใช่ความฝัน นี่คือเรื่องจริง หลักฐานก็มี พยานก็มี ที่ผมนิ่งๆ เพราะผมงง ผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตผม ที่จะเริ่มต้นชีวิตคู่ใหม่ เจ็ด ส่วนรูปถ่ายที่คุณเอาไปลงสื่อ ว่ายังไปไหนมาไหนด้วยกันในช่วงคริสต์มาส ผมก็มีหลักฐานว่าพาลูกทานข้าวด้วยกัน ตอนไปกงศูนย์ และไม่ได้ไปสามคนคุณแอบถ่ายรูปผม และคุณได้นำรูปผมไปเพิ่มในอัลบั้ม เพื่อสร้างประเด็นว่ายังใช้ชีวิตร่วมกันอยู่ คุณแก้ไขโพสต์ มีหลักฐาน และที่สำคัญ ผมได้ขออนุญาตและแจ้งเหมียวไปแล้ว เขาเข้าใจและยังบอกให้ไปทำหน้าที่พ่อที่ดี แปด คุณร้องไห้ออกสื่อว่าผมทำร้ายร่างกาย ผมยอมรับว่าผมเคยพลาด เบาๆแค่สองครั้ง ในรอบ สิบสาม ปีซึ่งเรื่องนี้เกิดขึ้นมาหลายปีที่ผ่านมา สาเหตุเพราะคุณมนด่าคำหยาบคายที่ผมรับไม่ได้ ยังไม่พอ ด่าบุพการีของผม และยังไล่ผมออกจากบ้านที่ผมสร้างขึ้นมากับมือ ซึ่งผมรับไม่ได้จริงๆ ผมควบคุมอารมณ์ไม่ได้ แล้วผมก็ขอโทษคุณ เก้า ส่วนเรื่องที่ผมไปมีความสัมพันธ์กับคุณ ผมยืนยันว่าตั้งแต่ก่อนจะมาเจอผู้ใหญ่เหมียว ผมสิ้นสุดลงไปแล้ว เพราะอะไรคุณรู้อยู่แก่ใจดี อย่าให้ผมต้องออกมาพูดเลย ผมเป็นผู้ชายผมยังอาย สิบ ชาวบ้านแถวนี้เขารู้กันทั่ว พนักงานในบริษัทของคุณกับผม รวมทั้งตัวแทนทั่วประเทศก็รู้กันหมด ว่าผมกับคุณเลิกกันไม่ได้มีอะไรร่วมกันตั้งนานแล้ว ครอบครัวทุกฝ่ายก็รู้กันหมด ว่าเราเลิกกันไปตั้งนานแล้ว คุณไม่เคยให้เกียรติผม ด่าผม นินทาผม ด้วยคำหยาบๆ ดูถูก ญาติฝั่งผม เพื่อนผม คุณไม่เอาเลย ซึ่งคนปกติเขาไม่ทำกัน ให้ตัวแทนทั่วประเทศเข้าใจผิด ว่าผมเป็นคนเลว คนไม่ดี สิบเอ็ด คุณนำเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวไปออกสื่อ ซึ่งคุณไม่อายบ้างหรอ เพราะคนปกติเขาไม่ทำกัน ในขณะที่ตัวเองเป็นประธานบริษัท ควรจะเอาเวลาไปทำอย่างอื่น เพราะต่างคนก็มีทางเดินใหม่แล้ว จะดึงกระแสให้สังคมวิพากษ์วิจารณ์ทำไม เกิดผลดีกับใครบ้าง ในสิ่งที่คุณใช้อารมณ์ชั่ววูบตัดสิน สิบสอง ถ้าผมไปมีคนใหม่ที่ไม่ใช่ผู้ใหญ่เหมียว คุณจะจ้างทนายดังและลงข่าวไหม สำหรับผม ผมไม่หิวแสงครับ ผมออกทีวีช่องรักแท้ทีวีช่อง หกสิบหก ตลอดเวลาอยู่แล้ว สิบสาม คุณจะตอบคำถามกับสังคมได้ไหม ว่าคุณกำลังทำอะไร เพื่ออะไร เพราะใคร ใครได้อะไรจากเรื่องนี้ คนที่จะเสียใจที่สุดก็คือลูก และคนที่เขาบริสุทธิ์ไม่รู้เรื่องกับปัญหาครอบครัวที่สะสมมาตลอดมา ซึ่งเกิดจากคุณและผม สิบสี่ ทำไมตอนคบกันกับผม ผมขอจด คุณไม่จด ทะเลาะกันมาตลอด คุณทราบเหตุผลดียิ่งกว่าใคร สิบห้า ส่วนลูกผมรับผิดชอบ ค่าเทอม ค่าคนดูแล ค่าต่างๆ ตามตกลงไม่มีบกพร่อง หลักฐานการโอนมีครบ คุณต้องการให้ผมโอนโฉนดที่ดินที่เป็นของผมให้ลูก ที่เกิดจากเราผมก็ทำ แต่ในส่วนของคุณ คุณให้ลูกคนที่ไม่ได้เกิดจากผม ผมก็ยังไม่เคยมีข้อแม้ ตัดประเด็นนี้ออก อย่าเอาลูกมาเป็นเครื่องมือในการต่อรองเพื่อทำร้ายผม ถ้าผมเลวไม่มีความรับผิดชอบ ค่อยมาด่าผม สิบหก ผมไม่โกรธที่พวกคุณเล่นกระแสโซเชียลกดดันผม เพราะทนายคุณจ้างเขา เขาก็มา เขาทำตามอาชีพ เป็นหน้าที่ของเขา สุดท้ายคุณเอาเวลาไปใช้ชีวิตให้มีความสุขในแบบของคุณ คุณมีพร้อมทุกอย่างแล้ว ถือว่าเคยใช้ชีวิตร่วมกันมา สิ้นเวรสิ้นกรรมต่อกัน ผมขอให้ทุกคนโชคดี และมีทางเดินที่สวยงาม แม็ค รักแท้ไทยนิยม โพสต์เดียวจบเลยทีเดียวละค่ะ